วันนี้แม่เนยก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำลอดช่องใบเตยทานกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะใช้ใบเตยนะคะ ยี่สิบ ใบหั่นท่อนค่ะ แล้วก็น้ำวุ้นใส หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ พอปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการผสมแป้งกันเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม แป้งมัน สามสิบ กรัม คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ จากนั้นเราก็นำตั้งเตาค่ะ กวนด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะสุกนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนแป้งจับก้อนประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำปูนใสทีละน้อยลงไปค่ะ จนกว่านะคะ แป้งจะได้ที่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำน้ำแข็งนะคะ ผสมกับน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ใช้ตัวกดแบบนี้นะคะ นำตัวลอดช่องนะคะ ใส่ในพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วก็กดให้ได้ตัวลอดช่องแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันต่อเลยนะคะ ส่วนผสมของน้ำกะทิก็จะมีนะคะ หัวกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว สองร้อย กรัม แล้วก็เกลือป่นค่ะ หนึ่งช้อนชากับอีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ต้มกะทินะคะ พอให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นเราก็ตักลอดช่องนะคะ ใส่ถ้วยแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิแบบนี้ค่ะ ก็อาจเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลอดช่องใบเตยน้ำกะทิเข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ